วันนี้เรามาบุกตลาดแม่กลองแบบไม่ได้คิดครับ เกาเหลากรุงไทยเปิดตั้งกี่โมงครับพี่
ตั้งแต่ตี 5ครับ
ถึงกี่โมงครับ บ่ายครึ่งก็หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องมา เดินมาเรื่อยครับ เลยไอ้รถไฟมาหน่อยหนึ่ง นี่ร้านก็คูหาหนึ่งเล็กๆ โอ้แต่ไม่ธรรมดาครับ เฮ้ยอร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
โอ้โหยังไม่กินเลยค่ะโอ้โหพอเห็นของกินหน้าตาเขาจะ แวววาวพอดี อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
เกาเหลานะ
อันนี้เกาเหลานะ โอ้โห เห็นหมูกรอบแล้ว
มีสาหร่ายด้วย
โอ้โห ชอบไหมครับเนี่ย
ชอบ
ถ้าทางจะถูกใจนะครับเนี่ยไหนโชว์สไลด์เลย โอ้โห โอเค
กรอบด้วย
กินอะไรนะ หมูกรอบพอเกาเหลาอ่ะ ตะเวนกินอีกนะครับ ร้อนลวกปากไม่เอานะครับ ทีเด็ดครับ ราคาก็เกาเหลา50 บาท ขาหมู50 บาท 50 บาทก็อิ่มได้ครับที่นี่ ข้าวขาหมู เกาเหลากรุงไทย สุดยอด เราขออนุญาตมาดูพี่เขาสั่งหน่อยนะ โอ้โห ไม่อร่อยได้ไงครับ ดูซะก่อน เครื่องเขา
ของรายการอะไรเนี่ย
สุดยอด ออก YouTube ครับ ช่อง YouTube
ข้าวไม่เอาเหรอ
ออกรายการ เขากินอย่างนี้แหละ
เอาเปล่าๆไหม
ใช่ ไม่เข้าอ่ะไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
อันนี้อะไรนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรวะก๋วยจั๊บ
อันนี้อะไรอะคะก๋วยจั๊บเหรอ
เกาเหลา ร้านนั้นน่ะ
เกาเหลาเกาเหลาเหมือนกัน
เกาเหลาอันก๋วยจั๊บอันไม่ใช่เหรอ
เกาเหลาหนึ่งก๋วยจั๊บหนึ่ง
เกาเหลาหนึ่งก๋วยจั๊บสอง
อันนี้เส้นข้างล่าง
หนึ่งอันนี้ก๋วยจั๊บอ๋อ
อันนี้ก๋วยจั๊บ ขาก๋วยจั๊บเส้นน้อย โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บขาหมูดิ
ฮะ
อันนี้น้ำใสก๋วยจั๊บขาหมู
เจ้าขาหมูเหรออ้าวขาหมูมาอีกหนึ่ง
ก็อันนี้มันน้ำใสไงจะได้ถ่ายหลายอัน
อ้าวได้ อันนี้อะไรนะก๋วยจั๊บน้ำใส โหเห็นเส้นแล้วก็แปลกดีครับ เส้นสีเขียวๆครับตักโชว์หน่อยเนี่ย
มา
ตักเส้นสีเขียวโชว์อ๋อ
เส้นสีเขียว ข้างในแน่นๆเดี๋ยวนะ
แปลกดี ผมก็ชอบกินหมูกรอบ โอ้โหแปลกโอเค ดูหน้าตามาแล้วแบบ โอ้โห ดูตัวนะครับเมื่อก่อนเขาตัวเล็กมากเลยครับ ก๋วยจั๊บขาหมูครับอ่ะตักโชว์หน่อยเนี่ย จะตักโชว์อะไรดีอ๋อขาหมูอ๋อเส้นสีเขียวเหมือนกันแต่เป็นขาหมูครับ
เส้นสีเขียวเหมือนกัน
ใครชอบก๋วยจั๊บขาหมูต้องมาลองกินดูครับ ดูหน้าคนกินครับ โหมันสั่งสองเลยครับ มันไม่สนใจผมเลยนะครับมันอยากกินอะไรมันสั่งทันทีโอ้นี่อะไรนะเกาเหลา
อันนี้เกาเหลาครับ
อยากกินเครื่องในร้อนๆร้านนี้เปิดแต่ตี
ใช่
5นะครับ ถึงบ่ายหมดแล้วมากินครับ ลองดูท่ากินเลยเป็นไงครับรสชาติ อร่อยครับโอ้โหบอกอร่อยเนี่ยการันตีเลยครับ โดนแน่นอน ครับนิ่งหน่อยเดี๋ยว หนึ่งสองสาม โอเค
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทาง